พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่สิบกันยายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณคริสติน่า ดิโนโต เมนโตซา อาร์เจนตินา ในหัวข้อเรื่องโอกาสที่มาอย่างไม่คาดฝัน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในหนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อเก้า แต่ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นประชาชาติบริสุทธิ์ เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ เพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ คุณคริสติน่า ดิโนโต เป็นพยานว่า
เครื่องปรินเตอร์ทำงานเร็วเกินไป มาเริ่มพิมพ์หลายหน้าในคราวเดียว และก็ติดขัดกลางคัน ดิฉันจึงนำเครื่องไปให้ช่างที่เคยใช้บริการอยู่เป็นประจำ เขาบอกว่าจำเป็นต้องรื้อเครื่องออกเพื่อตรวจดู วันรุ่งขึ้น ดิฉันกลับไปหาเขาอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าเครื่องจะซ่อมเสร็จแล้ว เพราะดิฉันต้องใช้พิมพ์บทความนมัสการสำหรับการนมัสการในวันอาทิตย์ ช่างแจ้งว่า ตอนนี้เขาเอากระดาษที่ติดออกจากเครื่องหมดแล้ว และเครื่องกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ขณะที่ดิฉันกำลังจะจ่ายค่าซ่อม เขากลับพูดว่า ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องจ่าย เมื่อเราได้รับพระพร ก็ควรมอบพระพรกลับให้แก่กัน ผมได้อ่านบางส่วนที่คุณเขียนไว้ระหว่างที่ผมค่อยๆดึงกระดาษที่ติดออกจากเครื่อง ผมมารู้จักพระเจ้าเมื่อตอนเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม และเปลี่ยนชีวิตผมไป ตอนที่ผมได้อ่านสิ่งที่คุณเขียน ผมรู้สึกเหมือนพระเจ้ายังคงอวยพระพรผมต่อไป ดิฉันรู้สึกตื้นตันกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้จากพระเจ้า ก่อนหน้านี้ ดิฉันกับช่างคนนี้ไม่เคยพูดคุยเรื่องความเชื่อเลย แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เราได้พูดถึงเรื่องของพระเจ้าและความเชื่อ ขอบคุณสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ และได้ตระหนักถึงความเป็นพี่น้องร่วมความเชื่อเดียวกัน เป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นใจว่าเราต่างเป็นพระบุตรของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทุกๆวันพระเจ้าประทานพระพรที่ไม่คาดคิดมาให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ได้พบปะกับคนอื่นๆที่มีความเชื่อศรัทธา และได้แบ่งปันความชื่นชมยินดีในการติดตามพระเยซูคริสต์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ